ก็ให้ทำอะไรเร็วไปนิดหนึ่งนะ คิดเร็วพูดเร็ว และหลายเรื่องมันอยู่ ในสมองนายกก็เยอะนะ
วันนี้นะคะวุ้นอยากขอบคุณลูกค้าเซวาทุกคนนะคะที่อยู่กับวุ้นและเซวามาตลอด 3 ปีค่ะ ขอบคุณทุกการบอกต่อนะคะที่ทำให้เซวามียอดผู้ซื้อซ้ำและครองใจลูกค้าทั่วประเทศค่ะขอบคุณทุกการรีวิวของลูกค้าด้วยนะคะที่ส่งมาให้เรานะคะทำให้วุ้นเนี่ยสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะวันนี้ค่ะวุ้นมีเซรั่มตัวเด็ดมาแนะนำนะคะถือว่าเป็นนางเอกของเราเลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งเซรั่มตัวนี้นะคะก็คือเซวา Age White Serum อยากให้มาลองฟังค่ะว่าเซวา Age White Serum แตกต่างยังไงค่ะสำหรับเซวา Age White Serum นะคะเป็นเซรั่มเนื้อครีมค่ะมีสารสกัดของเปปไทด์ถึง 5 ชนิดเลยนะคะซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของแลบที่ประเทศเกาหลีค่ะซึ่งวุ้นใช้แล้วนะคะตื่นมาเนี่ยนะคะหน้าก็จะดูอิ่มฟูดูฉ่ำน้ำนะคะให้ความชุ่มชื้นด้วยค่ะ สารสกัดหลักนั้นก็คือสารสกัดจากโสมขาวและสมุนไพรต่างๆค่ะที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเซวานะคะที่ช่วยบำรุงให้ผิวกลับมารู้สึกดีขึ้นค่ะและถ้าใช้นะคะต่อเนื่องกันนะคะก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้านะคะจะทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะเซวา Age White Serum เนี่ยได้รับเกียรติจาก 2 นางเอกซูเปอร์สตาร์ของช่อง 3 นะคะน้องมิวนิษฐาและน้องคิมคิมเบอร์รี่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนะคะซึ่งน้องๆก็ได้ลองใช้นะคะผลิตภัณฑ์ของเราก่อนที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะซึ่งถ้าเกิดใช้แล้วไม่ได้ผลเนี่ยนะคะน้องๆเขาไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์เป็นปีที่ 2 แน่นอนค่ะ กล้าพูดได้เลยค่ะว่าเซรั่มขวดนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะเตรียมโทรศัพท์มือถือ add ไลน์เซวาไทยแลนด์ไว้เลยนะคะเพื่อสอบถามโปรโมชั่นดีๆที่วุ้นจัดมาให้ในวันนี้นะคะก็จะได้รับเซวา Age White Serum 1 ขวดนะคะแถมฟรีค่ะกันแดดเซวาโรเซ่ Whitening อีก 12 ซองนะคะซึ่งราคาปกติ 2,330 นะคะเหลือเพียงแค่ 1,590 เท่านั้นคุ้มมากๆเลยค่ะหรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน ถึง 31 กรกฎาคม 2564
อัลเทราพร้อมยกกระชับใบหน้าด้วย3 steps ความงามที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ยกกระชับใบหน้าให้ดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติในแบบคุณ อัลเทรา
ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
Shopee มีเก็บเงินปลายทาง
ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
Shopee มีบริการเก็บเงินปลายทางลูกค้าใหม่รับโค้ดส่งฟรีถึง 31 ธันวาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
ออกไปกินอะไรเย็นๆกับเพื่อนก็เจอเรื่องเสียวฟันมาตลอด แป๊บ จนเริ่มรู้สึกว่าการเสียวฟันมันมารบกวนการใช้ชีวิต พอมาเจอกับ Sensodyne Deep Clean ที่คนใกล้ตัวบอกให้ลอง การเสียวฟันก็ลดลง ลมหายใจหอมสดชื่น สะอาดล้ำลึก พอกินอะไรแล้วไม่ต้องกังวล แตกต่างจริง ๆ บอกเลยว่า happy มาก รู้เงี้ยใช้ต้องนานแล้ว
Carrier Color Smart หน้ากาก Magic Color ตกแต่งลงตัวทุกสไตล์ Turn on สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Wi-Fi เช็คค่าไฟได้แบบ Real Time ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ Carrier Color Smart
ครอบครัวข่าว3 5พิธีกรข่าว 5 character 5 การนำเสนอ กิติข่าวสามมิติ
จริงจัง ลึกรอบด้าน
ดลยกฤษขันข่าวเช้าตรู่
ล้วงข่าวชาวบ้านขนานแท้
ภาสิทธิ์เรื่องเด่นเย็นนี้
กระชับฉับไวทุกสถานการณ์ข่าวประจำวัน
กันชัยเที่ยงวันทันเหตุการณ์
เกาะติดข่าวขยี้ทุกดราม่า
และการกลับมาของกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์เรื่องเล่าเช้านี้
ข่าวเข้มข้นกับคนคุ้นเคย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนช่อง3อยู่กับคุณ พฤษภาคมนี้
รายการไม่เสร็จสักที
ก้อยเลือกแบรนด์ Gen U Gen Pro มีวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง และลูทิน่าพลัสมีวิตามิน A สูง 80 ล้านวิวแล้ว แบรนด์ Gen U สำหรับเจนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
ดื่มนม UHT ที่มีสฟิงโกไมอีลิน เพราะทุกก้าวที่ออกไปไม่ใช่แค่การเล่น แต่คือการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ เสริมเขาด้วย S26 Gold UHT สูตรเฉพาะที่มี
ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิต เลือกหนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
ดื่มจูสที่ใช่จูสไปกับทิปโก้ มีคุณค่าทุกใจจูสแบบไหนก็ enjoy เพื่อคุณ100%ทิปโก้คุณค่าไม่เหมือนใคร หลากหลายจูสที่ใช่คุณ
วันที่เขาตั้งคำถามว่าคนอย่างเราจะเป็นที่พึ่งให้ใครได้ แต่เราก็ยังยิ้ม ยิ้มสู้ เพราะสิ่งที่เราสูญเสียมันน้อยนิดมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราทำได้